สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอกิจกรรมที่ 12.10 สืบค้นข้อมูลสารประกอบอินทรีย์ 12 ชนิด นำเสนอคุณครูเฉลี่ยหาญเชิงชัย สมาชิกทั้งหมดมีดังนี้ นายพัสมนคุ้มสอนเลขที่ 5 นางสาวสุชัญญาบุญกำพร้าเลขที่ 11 นางสาวธัญรัตน์จันทรวิเศษเลขที่ 17 นางสาวประวรรัตน์แค้วโยธาเลขที่ 23 และนางสาวศิลภัสสรเลืองหุยเลขที่ 29 อัลเคนคือสารประกอบไฮโดรคาร์บอนที่มีพันธะเดี่ยวเท่านั้น สูตรโครงสร้าง CnH2n+2 ประโยชน์ ใช้เป็นเชื้อเพลิง เป็นส่วนประกอบหลักในน้ำมันเบนซิน ใช้เป็นสารตั้งต้น ตัวทำละลายในอุตสาหกรรม อันตราย ติดไฟง่าย อันตรายจากการเผาไหม้ไม่สมบูรณ์ ปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ ข้อควรระวัง เก็บให้ห่างจากความร้อน ใช้ในที่อากาศถ่ายเทดี อัลคีนคือสารประกอบไฮโดรคาร์บอนที่มีพันธะคู่อย่างน้อยหนึ่งคู่ สูตรโครงสร้าง CnH2n ประโยชน์ ใช้ผลิตสารเคมี ใช้ทำสารแต่งกลิ่น วัตถุดิบในอุตสาหกรรมพลาสติก ใช้ทำยางสังเคราะห์ อันตราย ติดไฟง่าย ไอระเหยอันตราย เกิดปฏิกิริยาอย่างรวดเร็ว เป็นพิษหากรั่วไหลในที่อับอากาศ ข้อควรระวัง นำออกห่างจากไฟ เก็บในที่เย็น อากาศถ่ายเท แอลไคน์คือสารประกอบไฮโดรคาร์บอนที่มีพันธะสามอย่างน้อยหนึ่งคู่ เป็นสารไม่อิ่มตัวมาก สูตรโครงสร้าง CnH2n-2 ประโยชน์ ใช้ในงานเชื่อมโลหะ วัตถุดิบในอุตสาหกรรม สิ่งทอและพลาสติก ใช้ในการสังเคราะห์ยา อันตราย ไวไฟ และระเบิดง่าย ระคายเคืองทางเดินหายใจ ข้อควรระวัง หลีกเลี่ยงไฟและแรงกระแทก แอลกอฮอล์คือสารประกอบอินทรีย์ที่มีหมู่ไฮดรอกซิลเชื่อมกับอะตอมคาร์บอน สูตรโครงสร้าง ROH ประโยชน์ เป็นน้ำยาฆ่าเชื้อ เป็นเชื้อเพลิงและตัวทำละลาย ฆ่าเชื้อแบคทีเรียและไวรัสได้ดี อันตราย ติดไฟง่าย ระเหยง่าย ข้อควรระวัง เก็บให้ห่างจากเปลวไฟ ความร้อน ระคายเคืองผิวหนังและตา ห้ามผสมกับสารอื่นโดยไม่รู้แน่ชัด
คาร์บอกซิลิก กรดคาร์บอกซิลิกแอซิด คือสารอินทรีย์ที่มีหมู่ฟังก์ชัน COOH ซึ่งประกอบด้วยหมู่คาร์บอนิลและหมู่ไฮดรอกซิล สูตรโครงสร้าง RCOOH ประโยชน์คือ ปรุงและถนอมอาหาร เช่น กรดอะซิติก น้ำส้มสายชู กรดซิตริก ที่เป็นรสเปรี้ยวจากผลไม้ค่ะ อันตรายคือ สามารถกัดกร่อนผิวหนัง เยื่อบุจมูก และทางเดินหายใจ ข้อควรระวังคือ หากใช้ผสมกับสารอื่นที่ไม่แน่ใจ เช่น ด่างหรือสารออกซิไดซ์ เพราะอาจทำให้เกิดปฏิกิริยาอันตรายได้ค่ะ เอสเตอร์ คือสารประกอบอินทรีย์ที่เกิดจากปฏิกิริยาระหว่างกรดคาร์บอลิกกับแอลกอฮอล์ โดยมีการแยกน้ำออก สูตรโครงสร้าง RCOOR ประโยชน์คือใช้เป็นสารละลาย เช่น เอทิลเอซิเตทในสีทาเล็บ หมึกพิมพ์ ยาแนว อันตราย คือ ติดไฟง่าย หลายชนิดเป็นของเหลว ระเหยง่าย และไวไฟค่ะ ข้อควรระวังคือ ห้ามทานโดยตรง เอสเตอร์ที่ใช้ในอุตสาหกรรมไม่ปลอดภัยต่อการบริโภคค่ะ อีเตอร์ สารประกอบอินทรีย์ที่มีอะตอมออกซิเจนเชื่อมกับหมู่ไฮโดรคาร์บอนสองด้าน สูตรโครงสร้าง ROR ประโยชน์ใช้เป็นตัวทำละลาย ละลายไขมัน น้ำมัน ยาอินทรีย์ แล้วก็ใช้ในสารสกัดค่ะ อันตรายคือไวไฟโดยเฉพาะดีเอทิลอีเทอร์ ติดไฟง่ายและเกิดระเบิดได้ ข้อควรระวังคือ ควรใช้ในพื้นที่ที่มีการระบายอากาศได้ดี และหลีกเลี่ยงประกายไฟค่ะ แอลดีไฮด์สารประกอบอินทรีย์ที่มีหมู่ฟังก์ชัน CHO โดยในหมู่แอลดีไฮด์จะมีอะตอมคาร์บอนจับกับออกซิเจนด้วยพันธะคู่ และจับกับอะตอมไฮโดรเจนอีกตัวหนึ่ง สูตรโครงสร้าง RCHO ประโยชน์คือใช้เป็นสารตั้งต้นในอุตสาหกรรมเคมี ผลิตพลาสติกเรซิน สีและกาว เช่น ฟอร์มาลดีไฮด์ทำฟอร์มาลีนหรือเรซินฟีนอล ประโยชน์คือ แต่งกลิ่นและรสในอาหาร เช่น เบนซาลดีไฮด์คือกลิ่นอัลมอนด์หรือกลิ่นวานิลาค่ะ อันตรายคือ ฟอร์มาลดีไฮด์มีพิษสูง สัมผัสหรือดมอาจทำให้ระคายเคือง ผิวหนังพอง หายใจติดขัด เป็นสารก่อมะเร็ง หากสัมผัสบ่อยค่ะ ข้อควรระวังคือ ควรสวมถุงมือและหน้ากากเมื่อใช้งานค่ะ
คีโทน สารประกอบอินทรีย์ที่มีหมู่ฟังก์ชันคาร์บอนิล ซึ่งคาร์บอนที่อยู่ในหมู่นี้จะจับกับหมู่แอลคิลสองด้าน สูตรโครงสร้าง RCOR' ประโยชน์ ใช้เป็นตัวทำละลายในอุตสาหกรรม เช่น อะซิโตน ใช้ละลายยาทาเล็บ สี และพลาสติก อันตราย ระเหยง่าย ติดไฟง่าย โดยเฉพาะอะซิโตน ต้องเก็บให้ห่างจากเปลวไฟ สูดดมมากอาจระคายเคืองจมูก ตา และระบบทางเดินหายใจ ข้อควรระวัง ควรสวมถุงมือ หน้ากาก และใช้ในที่ที่อากาศสามารถระบายได้ เอมีน สารประกอบอินทรีย์ที่มีหมู่ฟังก์ชัน NH2 หมู่อะมิโน หรืออนุพันธ์ของมัน ซึ่งมีโครงสร้างพื้นฐานที่ได้มาจากแอมโมเนีย โดยแทนที่อะตอมไฮโดรเจนด้วยหมู่แทนที่ เช่น หมู่แอลคิล หรือหมู่อาริล สูตรโครงสร้าง RNH2 ประโยชน์ กระตุ้นสมองทำให้ตื่นตัว อันตราย ช่วยเพิ่มสมาธิและความตื่นตัว ข้อควรระวัง นอนไม่หลับ ใจสั่นหากได้รับมากเกินไป เอไมด์ คือสารประกอบที่มีโครงสร้างพื้นฐานมาจากกรดคาร์บอกซิลิก ซึ่งกลุ่ม OH ถูกแทนที่ด้วยกลุ่มอะมิโน สูตรโครงสร้าง R C double bond O NH2 ประโยชน์ ใช้ในยา เช่น พาราเซตามอล อันตราย บางชนิดระคายเคืองผิวหนัง ดวงตา ข้อควรระวัง ควรใส่อุปกรณ์ป้องกัน เช่น ถุงมือ หน้ากาก อะโรมาติกไฮโดรคาร์บอน อะโรมาติกไฮโดรคาร์บอน คือสารประกอบอินทรีย์ที่มีวงแหวนเบนซีน หรือโครงสร้างที่คล้ายคลึงกับเบนซีน สูตรโครงสร้าง C6H6 ประโยชน์ ใช้เป็นตัวทำละลาย ผลิตพลาสติก เป็นเชื้อเพลิง อันตราย เป็นพิษต่อร่างกาย ไวไฟสูง ข้อควรระวัง สวมถุงมือและหน้ากากป้องกันสารเคมี ห้ามสัมผัสผิวหนังโดยตรง นำออกห่างจากเปลวไฟ